ค่ะในช่วงของรายงานพิเศษในวันนี้นะคะ การประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะคะ ห้องประชุมเนี่ยที่ถูกประดับประดาด้วยการตกแต่งจากธรรมชาติจากฝีมือช่างไทยนะคะ ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจได้ไม่น้อย ติดตามได้จากคุณสุบงกชทองศรีค่ะ
สวนถาดพญานาคเล่นน้ำการแสดงออกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย ที่ผสมผสานกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เป็นส่วนหนึ่งของผลงานที่ช่วยเติมเต็มความสดชื่นให้กับห้องประชุมครม.สัญจรครั้งที่ ห้า ที่จังหวัดชลบุรีในครั้งนี้ค่ะ พญานาคขนาดความยาว สอง เมตร ที่ประดิษฐ์ด้วยใบตองและวัสดุธรรมชาติอย่างปราณีตทั้งสองตัวนี้ เป็นงานฝีมือที่โรงแรม Royal Cliff Hotel Group เมืองพัทยา บรรจงถ่ายทอดความเป็นไทย ผ่านงานใบตองออกมาเป็นเกล็ดพญานาคที่งดงาม อ่อนช้อย และสวยงาม ความสวยงามของสวนถาดขนาดย่อมกลางห้องประชุมแกรนด์บอลรูม ซึ่งจะใช้เป็นที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.อย่างเป็นทางการนอกสถานที่ ครั้งที่ ห้า ที่จังหวัดชลบุรี ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ ยังเกิดจากการตกแต่งอย่างลงตัวของไม้ประดับและหินต่างๆ ที่แฝงไปด้วยการร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จากการเลือกใช้ต้นไม้ประดับทั้งกระถาง ไม่มีการตัดดอกไม้ หรือตัดต้นไม้ ทำลายสิ่งแวดล้อม โดยสามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า และก่อให้เกิดความสวยงาม ในฐานะกรีนโฮเทล โรงแรมที่มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตามแนวทางการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของรัฐบาล และในการประชุมครม.ที่จังหวัดชลบุรีครั้งนี้ ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดชลบุรี และพื้นที่ภาคตะวันออก ที่จะได้ร่วมกันต้อนรับและแสดงศักยภาพที่โดดเด่น เป็นสีสันตะวันออกศูนย์กลางเศรษฐกิจการค้า และการลงทุน รวมถึงความมีมาตรฐานของธุรกิจการโรงแรม และการท่องเที่ยวของไทย ที่พร้อมก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้